มีคนถามเรื่องแผลที่คอของแนนโนมาเยอะมากๆ คลิปนี้นะอาร์มขอวิเคราะห์ตามความเข้าใจของอาร์มแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ใครยังไม่ดูเด็กใหม่ซีซั่นสองปัดคลิปนี้ไปก่อนเลย อาร์มเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าแนนโนเนี่ยคือลูกสาวซาตาน ซึ่งทำให้เขาเนี่ยไม่มีความรู้สึกนึกคิดครับ แต่ใน อี พี ของ Jenny X นะครับ เมื่อเจนถามกับแนนโนว่าเราทำผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องทำกับเราขนาดนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าแนนโนเนี่ยไม่มีคำตอบให้เจนนะครับ แต่กลับยืนนิ่งไปซะเฉยๆ ตรงนี้นะครับเลยแสดงให้เห็นว่าแนนโนเนี่ยเริ่มสงสัยในตัวเองแล้วนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นแนนโนคนก่อนนะครับจะสามารถตอบได้เลยว่าใช่เธอผิด เธอสมควรโดนแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรเลย ตอนที่ยูรินะครับมองเห็นแผลที่คอของแนนโนนะครับแล้วก็ถามแนนโนว่าเริ่มสงสัยสิ่งที่ตัวเองทำอะไรใช่ไหมแล้วก็บอกว่าแนนโนก็ได้แล้วสิ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น keyword สำคัญก็ได้นะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยซาตานเขามีกฎหรือเปล่าว่าห้ามมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์เพราะถ้าเกิดมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์แล้วเนี่ยก็จะทำให้พลังเนี่ยลดน้อยลง และนั่นก็เป็นสาเหตุให้แผลของแนนโนยังคงอยู่ มันก็มีหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับที่ทำให้มองว่าแนนโนเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยอย่างเช่นตอน ที เค ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าแนนโนเนี่ยลงมาอยู่โลกมนุษย์นานมากแล้วนะครับ ก็มีการคลุกคลีกับมนุษย์ไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าแนนโนเนี่ยได้ซึมซับความเป็นมนุษย์ไปแล้ว ทั้งนี้นะครับก็เป็นแค่ความคิดของอาร์มนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีคนอื่นๆเนี่ยมาวิเคราะห์อีกหลายคนเลย อย่างเช่นนะครับยูริเนี่ยเข้ามาขัดขวางทำให้แผนของแนนโนไม่สำเร็จนะครับแนนโนก็เลยทำแผลไว้เพื่อเตือนใจตัวเอง แล้วก็มีบางคนนะครับออกมาบอกว่าที่แนนโนเนี่ยทำแผลเอาไว้นะครับแค่เอามาหลอกยูริเฉยๆ นี่แหละครับคือความสนุกของซีรีส์ที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยได้คิดไปต่างๆ นานา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็อยู่ที่ปลายปากกาของคนเขียนบทนั่นแหละครับ